สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะ มื้อนี้เพ็ญก็มีวิธีการต้มผักขี้เหล็ก ต้มแบบใดบ่ให้เละ แล้วก็ต้มแบบใดให้ความขมลดน้อยลงเนาะจ้า แล้วก็เก็บไว้ได้โดนเป็นปีเนาะจ้า วิธีนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆเนาะค่ะ ช่วงนี้ผักขี้เหล็กกำลังหลายเนาะค่ะ ไปเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้า ค่ะ ขั้นตอนแรกเนาะค่ะ เพ็ญก็เอาผักขี้เหล็กเนาะค่ะ ที่เก็บมาค่ะ ไปล้างทำความสะอาดก่อนเด้อจ้า หลังจากนั้นเนาะค่ะ เฮาก็สิมาเอากิ่งหรือว่านั่น ง่าที่มันแข็งๆตรงนี้เนาะค่ะ ออกเนาะค่ะ เพ็ญก็สิหูดแบบนี้เนาะจ้า ค่ะ เฮาก็สิเฮ็ดแบบนี้ไปจนกว่าสิเสร็จเด้อค่ะ ตรงใดอ่อนๆเฮาก็เด็ดออกแบบนี้เลยจ้า ตรงใดแก่ๆเฮาก็หูดเอาแต่เฉพาะใบตรงนี้เนาะค่ะ หูดแบบนี้ค่ะ การต้มผักขี้เหล็กค่ะ บางท่านก็สิว่าต้มเป็นอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าเพ็ญก็เอามาแชร์เนาะจ้าว่าต้มแบบใดเพื่อให้เขาบ่ขมเนาะค่ะ ค่ะ สิหูดแบบนี้จ้ะ ตรงใดที่เขาเป็นยอดเนาะค่ะ ยอดที่อ่อนๆตรงนี้เนาะค่ะ เฮาก็เด็ดออกแบบนี้เลยจ้ะ เฮาก็สามารถต้มแบบนี้เอาไว้เลยจ้ะ ตรงใบแก่ตรงนี้ก็สามารถใส่ได้คือกันเด้อจ้า สำหรับท่านใดที่มักกินใบแก่ๆเนาะค่ะ จากนั้นเฮาก็สินำผักขี้เหล็กของเฮาไปต้มได้เลยจ้า ค่ะ หลังจากนี้เนาะค่ะ เพ็ญก็สิต้มน้ำให้เดือดเนาะค่ะ จากนั้นก็สิใส่เกลือลงไป 1 ช้อนโต๊ะเนาะจ้า เวลาการต้มเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่ง เป็นเทคนิคเนาะจ้า การที่เฮาเอาผักขี้เหล็กมาต้มเนาะค่ะ เพ็ญสิบ่ต้มในน้ำเย็น แล้วก็บ่เอามาแช่ในน้ำเย็น โดยที่หม้อยังบ่เดือดเด้อจ้า การที่เฮามาแช่ในน้ำเย็นก็สิเฮ็ดผักขี้เหล็กของเฮาแช่น้ำโดนเกินไป แล้วก็ความขมของผักขี้เหล็กก็สิออกมาเนาะจ้า วิธีการต้มก็คือ เอาต้มอยู่ในหม้อเดือดๆค่ะ เวลาหม้อเดือดแล้วก็ใส่เกลือลงไปเนาะจ้า จากนั้นค่ะ เฮาก็สิใส่ผักขี้เหล็กลงไปเลยจ้า การต้มผักขี้เหล็กเนาะจ้า เพ็ญสิบ่คนเด้อค่ะ เวลาเฮาต้มเนาะจ้า ถ้าเฮาคนเนาะค่ะ ผักขี้เหล็กของเฮาอาจสิเละได้เนาะจ้า อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ ที่เพ็ญเอามาแชร์เอามาฝากกันเด้อจ้า จากนั้นกะใส่ช้อนกดๆลงแบบนี้เด้อจ้า บ่ต้องคนเด้อค่ะ ถ้าเฮาคนใบผักขี้เหล็กเนาะค่ะ ตรงที่เขาเป็นยอดอ่อนๆค่ะ สิเละได้เนาะจ้า การต้มนี่เนาะค่ะ เพ็ญสิต้มประมาณ 30 นาทีเนาะค่ะ พอเฮาต้ม 30 นาทีเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เพ็ญก็สิเปลี่ยนน้ำเนาะค่ะ การต้มมื้อนี้เนาะค่ะ เพ็ญสิต้มสองน้ำเด้อจ้า หรือว่าท่านใดต้องการกินขมแน่เนาะค่ะ ก็สามารถต้มน้ำหนึ่งก็ได้เด้อจ้า แต่ว่าเพ็ญต้องต้มสองน้ำเนาะค่ะ เพื่อให้ลดความขมลงอีกน้อยหนึ่งเนาะจ้า ค่ะ พอได้แบบนี้เนาะค่ะ เพ็ญกะสิปิดฝาเนาะค่ะ ทิ้งไว้ 30 นาทีเนาะจ้า หลังจาก 30 นาทีแล้วค่ะ เพ็ญกะสิเอาน้ำมาเปลี่ยนเนาะค่ะ แล้วก็ต้มอีกน้ำที่สองเด้อจ้า ตอนนี้ก็ต้มได้ 30 นาทีแล้วค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เพ็ญก็สิเอาน้ำตรงนี้เนาะค่ะ ไปเทออกเนาะจ้า แล้วก็เอามาต้มน้ำที่สองค่ะ ค่ะ เพ็ญเปลี่ยนน้ำที่สองแล้วเนาะค่ะ ก็คือขั้นตอนนี้เนาะค่ะ เพ็ญสิให้น้ำเดือดอีกรอบหนึ่งก่อนเด้อจ้า ค่ะ ทุกครั้งเนาะค่ะ ที่เฮาต้องต้มเป็นของขมๆ เนาะค่ะ เฮาต้องรอให้น้ำเดือดทุกครั้งเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับแล้วก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ เด้อจ้า เดี๋ยวรอให้น้ำเดือด เฮาค่อยสิเอาผักขี้เหล็กลงมาต้มอีกรอบหนึ่งจ้า พอหม้อเดือดแล้วเนาะจ้า ก็สิเอาผักขี้เหล็กที่เฮาต้มไว้เนาะค่ะ มาต้มอีกรอบสองจ้า สิต้มต่อไปอีก 30 นาทีค่ะ การต้มผักขี้เหล็กทุกครั้งเนาะค่ะ เพ็ญสิบ่คนเด้อจ้า เฮาสิบ่คนแบบนี้เด้อค่ะ ห้ามคนแบบนี้เด้อจ้า การที่คนแบบนี้ก็คือผักขี้เหล็กของเฮาเละได้เด้อจ้า ค่ะ เพ็ญสิใส่แค่ช้อนกดลงแบบนี้จ้า ต้มต่อ 30 นาทีค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือสิเสร็จแล้วเนาะจ้า ผักขี้เหล็กของเฮาก็สิมีความขมลดน้อยลงเนาะจ้า การที่ต้มบ่ให้ขมเลยมันเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าผักขี้เหล็กของเขามีความขมแล้วก็ขมแฮงที่สุดเนาะจ้า หลังจากที่ต้มทั้งหมด 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ รอบแรกก็ 30 นาที รอบสอง 30 นาทีค่ะ จากนี้ค่ะ เพ็ญก็สิเตรียมน้ำเย็นเอาไว้ใส่กะละมังแบบนี้เด้อค่ะ จากนั้นค่ะ เฮาก็สิเอาผักขี้เหล็กเนาะค่ะ ที่เฮาต้มไว้ค่ะ เอาลงมาล้างเลยจ้ะ การล้างค่ะ ก็สิค่อยๆ บีบน้ำออกแบบนี้เด้อจ้า ค่ะ บีบน้ำออกแบบนี้ค่ะ ปั้นให้เขาเป็นก้อนเนาะค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็เอามาวางไว้แบบนี้เลยค่ะ เวลาการปั้นก้อนนะผักขี้เหล็กเนาะค่ะ ก็เอาตามใจได้เลยเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเวลาเราออกมาเฮ็ดกินเนาะค่ะ ก็คือก้อนหนึ่งก็สิได้ประมาณหม้อหนึ่งแกงหนึ่งเนาะค่ะ เพ็ญสิปั้นแบบนี้ค่ะ วิธีการต้มผักขี้เหล็กอะเป็นวิธีที่ง่ายๆ เนาะค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเนาะจ้า ก็สิเอาใส่กล่องเก็บไว้ในช่องฟรีซค่ะ การที่เฮาเก็บไว้ในช่องฟรีซเนาะค่ะ ก็สิเฮ็ดให้ผักขี้เหล็กของเฮาอยู่ได้โดนเป็นปีเด้อจ้า ความขมก็ลดน้อยลงเนาะค่ะ การเวลาเฮาสิเอามากินอีกก็สิเอามาต้มอีกเด้อจ้า ถ้าท่านใดต้องการให้เขาจืดกว่านี้ก็เอามาต้มอีก 30 นาทีก็ได้เด้อจ้า อันนี้เฮาก็สิได้เป็นผักขี้เหล็กที่ว่าเก็บไว้ได้กินโดนๆเป็นปีแล้วเด้อจ้า สำหรับท่านใดที่ต้องการสิเฮ็ดแบบเพ็ญก็ลองเบิ่งเด้อจ้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ